พักก่อนนะไม่ได้กลับบ้านนะลูกนะยังไม่จบนะ
คุณต้องพูดให้เคลียร์นะ
แค่พักเฉยๆนะพักเฉยๆนะลูกนะไม่ได้เอาแดนเซอร์เป็นคนซื่อนะตอนนี้หลวงพ่อนะท่านกำลังเดินทางมาว้าย โอ้โห ผ่านแล้วเดินขึ้นมาเขาประกาศว่าหลวงพ่อกำลังมาอยู่ๆโผล่มา ครับผมก็นะครับตอนนี้พระเดชคุณหลวงพ่อนะท่านให้ความเมตตานะครับกับทีมงานลิเกทุกที่เปิดเทิงนะครับมารับพระป่านะฮะ ศิลปินนะเดี๋ยว ใครแต่งตัวเรียบร้อยออกมานะใครแต่งตัวเรียบร้อยออกมาด้วยนะมาถวายพระป่าพร้อมกันนะครับ จะได้เป็นอานิสงส์นะครับให้กับทุกท่านด้วยพี่น้องที่อยู่ด้านล่างนะเราก็มาร่วมถวายด้วยกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กุศลมาแตะเวทีได้ไหม
ได้ฮะ
ได้ครับ
มาใกล้ๆแล้ว
มาใกล้ๆได้
นะมาใกล้ๆกันนะ
ผม
นะครับเพราะว่าพระเดชคุณหลวงพ่อนะท่านนะครับมารับพระป่านะครับที่เวทีการแสดง
ครับผม
ตั้งนะโมสามจบนะ เฮ้ยไอ้ที่ตั้งรถเลย ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
บังสกุลวจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อังหากัญจะ
มาตาปิตุ
อาทินะจะ ยาตกานัง ปิยะชานัง
ทีกรตัง ปิสายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งพระป่า
ซึ่งพระป่า
นี้
นี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวของข้าพเจ้า
แก่ตัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และขออุทิศส่วนบุญนี้
และขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้แก่
ให้แก่
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สา
ธุ
มึงไม่ต้องสาธุกูสาธุ เอานี่ลงมาเอ้ย
หลวงพ่อเป็นอารมณ์ดีครับ
เอานี่ลงมา กูนั่งตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมได้ครับ
เอามาครับช่วยกันครับ ถวายด้วยกันนะครับ
ยกมาเก่งเขาก็ถือไว้ก่อน ว่าทานะสัทธาทานัง
สัทธาทานัง
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
สัทธาทานัง
สัทธาทานัง
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
สัทธาทานัง
สัทธาทานัง
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อธิษฐานนะให้ถูกหวยกันทุกคนวันนี้อ้าวมาประเคนติ๊กลิเกร้อยล้าน อย่าทะเลาะกัน อ้าวประเคนเอาสาธุข้างล่างสาธุ เสียงแกมีเท่านี้เหรอ สาธุดัง สามครั้ง
สาธุ สาธุ
น้ำขิงสักถ้วยไหมล่ะ เสียง โถ่เอ้ยตั้งใจรับพรนะ อายุวัตโก ความเจริญอายุทานวัตโกความเจริญทรัพย์สิริวัตโกความเจริญสิริยศวัตโกความเจริญยศภารวัตโกความเจริญกำลังวันนะวัตโกความเจริญวันนะสุขวัตโกความเจริญสุขโหตุสัพพทาจงมีแก่ท่านในการทั้งปวงทุกขโร ขัพยาเวราทุกโลกภัยแลเวรทั้งหลายโสกาสัตตุจุปัทวาความโศกศัตรูแรอุปัทวาทั้งหลายอเนกาอันตรายาปีทั้งอันตรายทั้งหลายเป็นอเนกวินาสันตุจเตชะสาอาจงพินาศไปด้วยเดชชัยสิทธิธนังลาพังความชนะความสำเร็จสัพพราโสถีภาคยังสุขังพรังความสวัสดีความมีโชคความสุขกำลังสิริอายุจวันโนจาสิริอายุแลวันนาโภคังวุติชยสวาโภคะความเจริญและความเป็นผู้มียศสัตวาสาอายุจาและอายุยืนร้อยปีชีวสิทธิภวันตุเต และความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่จงมีแก่ท่าน
สาธุ
ครับสวัสดีครับ ครับก็ช่วงนี้นะพบกับพระเอกกับของดาวรุ่งนะกันต่อเลยนะ